รื่องเราก่อนก็คือ อ่า ส่งต้นนะคะ ส่งต้นฝากเลี้ยงนะคะ ใครที่ไม่แน่ใจหนึ่งปีนะคะ ถ่าย ถ่ายไว้เป็นประวัติศาสตร์ อันนี้ อันนี้ของอีนี่ถ่ายเล่น ถ่ายจริงอันนู้นนะคะ professional อยู่ทางนู้น คอยติดตามนะคะว่าภาพจะออกมาสวย การเรียงลำดับเรื่องอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือ real time นะคะ real time สำหรับการส่งต้นจริง เห็นไหมคะ ใหญ่กว่าแขนพี่เรื่องอีกนั่นนะคะ นี่
อันนี้ครบปีจริงๆครับ
นะคะครบหนึ่งปี ใครที่กลัวว่าฝากแล้วจะไม่ได้ต้นดูนะคะ ว่าเราส่งจริงไหมนะคะ โอเคนะคะ พี่เรืองอันนี้ไปส่งที่ไหนคะ
ตรงที่แม่สอดกับที่อุดรครับผมสองเจ้าครับ
แม่สอดกับอุดร
เรากำลังจะพยายามส่งคืนให้ลูกค้าเดี๋ยวนี้ครับผมเพราะว่า
ค่ะ
ต้นใหญ่มากครับ
ต้นใหญ่มากแล้ว
ภาระใครไม่เอามาเดี๋ยวจะโดนคุณอิทปรับสละสิทธิ์เลย <laughs> เพราะว่าภาระเลี้ยงเดี๋ยวนี้ลูกกินจุมากครับ
<laughs> ค่ะเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเราจะพยายามส่งให้เร็วที่สุดนะครับ
เขียวเขียวปัดเลยนะคะ เขียวปัดเลย ใครต้องการสั่งได้เลยนะคะ มา มารับได้เลยนะคะ ก็ถามว่าต้นนี้นะคะ ปีกว่านะคะ ปีกว่านะคะ ของป๋าเดชนู่นก็ปีกว่านะคะ เราจะคัดสวยๆนะคะ นโยบายเราว่ายังไงคะพี่เรือง สวยไปก่อนใช่ไหมคะ
สวยมาสวยส่งก่อนก็ไม่ใช่ไปก่อนนะสวยส่งให้ก่อนไม่สวยไม่ได้คุณภาพไม่ใช่เอสบูดนะครับผม
สวย <chuckles> สวยส่งก่อน นะคะถ้าไม่สวยเราเอาเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ เอาเราสวยนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเราจะคัดต้นขี้เหร่ไปให้นะคะ
กำไรไม่มีไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้สโลแกนของคุณอีทโดยตรงเลยครับ
<laughs> ได้กำไรมั่งก็ดีนะ <laughs> ดูนะคะ ต้นที่อยู่จะเล็กนะคะ ถ้าต้นเล็กเราจะเก็บนะคะ ต้นเล็กเราจะเก็บไว้นะคะ เราจะไม่ไม่ไม่ส่ง เราจะเดินคัดเลยนะคะ จะคัดเอาต้นสวยๆไปนะคะ สโลแกนของเราคือนะคะ สวยไปก่อนนะคะ สวยสวยส่งก่อนนะคะ สวยส่งก่อน ถ้ายืนคู่กันอยู่อย่างนี้นะคะ ต้นนี้เล็กต้นนู้นใหญ่ต้นนู้นจะไปก่อนนะคะ คือคนที่แบบอยากจะให้เก็บต้นสวยๆไว้ ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็โตนะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อม คุณก็ไม่ต้องเอาให้เก็บต้นใหญ่ไว้ อิททำแล้วนะคะ เก็บไว้เรียงตามลำดับชื่อเลย แล้วสุดท้ายไม่มา ให้อิทเลี้ยงรอจนถึงสองปี โอ้โหลำบากมาก แล้วต้นมันก็นู่นนะคะ ทะลุจนแบบนะคะ greenhouse ขาดหมดนะคะ กินหง greenhouse เนี่ยขาดหมดนะคะ ไม่คุ้มทุนขาดทุน สารพัดเลยนะคะ เราจะเอาใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยไปก่อนเลยนะคะ จะเอาใหญ่ ๆ อย่างนี้ไปก่อน เพราะฉะนั้น ต้นที่มีปัญหาต้นไม่สมบูรณ์อะไรต่างๆ เราจะไม่ให้ไปนะคะ เราจะไม่ให้ไป เราจะให้ต้นสวยๆอวบๆไป ฤดูการปลูกนะคะ คือเดือน อ่า พวกนู้นมีปัญหานะคะ พวกนู้นมีปัญหาเราก็จะเก็บไว้นะคะ ต้นไหนมีปัญหาคือเราเก็บนะคะ ไม่เอาไม่ส่งนะคะ อ่า นั่นคือมันมีอาการเป็นโรครากเน่าโคนเน่าอาจจะนะคะ จากน้ำมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขาดน้ำอยู่ด้านในมองไม่เห็นอะไรต่างๆ แต่มันก็ฟื้นตัวแล้วนะคะ เราจะเก็บนะคะอันนี้เราจะเก็บ เราจะส่งแต่สวยๆไปเท่านั้นนะคะ เนี่ยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เราเคยทำนะคะ เทปูนนะคะ เทปูน อ่า เรียบร้อยนะคะ ผลปรากฏว่าความร้อนสะท้อนจากปูนนะคะ ขึ้นมานะคะ ความร้อนสะท้อนขึ้นมาทำให้ อ่า รากเสียหายนะคะ รากเสียหาย จำเป็นที่จะต้องเย็นๆอย่างนี้ แฉะๆอย่างนี้นะคะ ก็ใส่รองเท้าบูทเอานะคะ จำเป็นที่จะต้องแฉะๆอย่างนี้ ความชื้นสะท้อนขึ้นมาไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่ขึ้นรานะคะ ถ้าอย่างนี้ไม่มีเชื้อรานะคะ แฉะแฉะไปเลย ไม่ใช่พออื่นๆนะคะ จะไม่มีเชื้อราพุ่งขึ้นมานะคะ อ่า ระบบการเลี้ยงนะคะ เนี่ยนะ ต้องเสริมตรงเสริมโต๊ะกัน ลงทุนไม่ใช่น้อยๆนะคะ ต่อโรงเนี่ย เฉพาะแค่ค่าโรงเรือนค่าฝากเลี้ยงเนี่ย ก็พอได้เลี้ยงลูกน้องเท่านั้นนะคะ อย่าคิดว่ากำไรมากมาย เพราะว่าแต่ละวันนะคะ ปุ๋ยยานะคะ เนี่ยนี่ก็อยากจะลงไปปลูกแล้วนะคะ มีรากเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณภาพนะคะ เราไม่ได้แค่วางข้างนอกนะคะ เราทำคุณภาพจริงๆนะคะ ไม่ได้คุณภาพเราไม่เอานะคะ เราลงคุณภาพกันจริงๆนะคะ มาดูนะคะ อ่า มีคนอยากจะดูรอบหกนะคะ มีคนอยากจะดูรอบหกเห็นนะคะ พี่ยุทธเอาไวเลสไหมพี่ด้วยเปล่า เดี๋ยวไวเลสด้วยก็ได้นะ อ่า ขอ ขอเปิดโรงนี้หน่อยค่ะ อ๋อ เปิดไว้แล้ว อันนี้พี่หน่อยนี่รอบหกไหม ห้าหกเจ็ด รอบหกอยู่ไหน อันนี้รอบไหนคะ
รอบสองค่ะ
ห้าหกเจ็ดรอบสอง พวกรอบสองที่มาส่งเลี้ยงทีหลัง รอบห้ารอบหกนะคะ รอบห้ารอบหกมันจะเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ รอบห้ารอบหก ดินปลูก
จ้าขนไปไว้โรงหก
<laughs> ค่ะนี่รอบห้ารอบหกนะคะ จะอยู่ลงห้าลงหกนะคะ รอบห้ารอบหกจะอยู่ลงห้าลงหก ก็มีเสียหาย มีเสียหายนะคะ คือหนูมันเข้ามากัด อ่าหนูมันเข้ามากัด อันนี้ล็อกกุญแจละ ถามว่ารอบห้ารอบหกความสวยประมาณไหน เออ มาค่ะ ความสวยประมาณนี้นะคะ ความสวยประมาณนี้รอบห้ารอบหกนะคะ รอบห้ารอบหกยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่ พฤษภาพอดีเลยค่ะ รอบห้ารอบหกนี่คุณมารับพฤษภาพอดีเลยนะคะ อ่า คุณมารับเดือนพฤษภาคมนะคะ พอดีเลย รอบห้ารอบหกนะคะ สำหรับคนที่ต้องการทราบรอบห้ารอบหกนะคะเนี่ยค่ะ รอบที่ห้ารอบที่หกนะคะ รอบที่เจ็ดก็จะน่าจะอยู่ลง ลงนี้โต๊ะไหนไม่ทราบ อ๋อรอบที่เจ็ดอยู่ตรงนู้นนะคะ รอบเจ็ดรอบหนึ่งมันอ่ามันมากันคนละรอบแต่เราลงพร้อมกันสาเหตุที่ลงพร้อมกันเพราะต้องเลี้ยงรอกันนะคะ เลี้ยงรอกันเพราะมันต้นเล็กมาก ไม่สามารถเอาขึ้นโต๊ะได้ทันทีนะคะมันต้นเล็ก เล็กสุดๆฝากปิดโรงเรือนด้วยนะ เนี่ยค่ะปัญหามันก็เยอะความเสี่ยงก็สูงนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าคุณไปเลี้ยงเองมันตายก็คือตายใช่ไหมคะ เราเลี้ยงให้เนี่ยก็คือเรารับผิดชอบถ้าตายเราก็เปลี่ยนต้นใหม่ให้ นะคะถ้าตายเราก็เปลี่ยนต้นใหม่ให้ยกเว้นว่าถ้ามันตาย แล้วต้นมันไม่เข้าแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้อันนั้นก็สุดวิสัยนะคะ สุดวิสัย มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้นมันขาด ไม่รู้มันจะไปโดนรันไปโดนตัวเลขของใคร แต่ถ้าใครมาเอาก่อน ก็ได้ก่อนนะคะใครมาเอาก่อนก็ต้องได้ก่อน นะคะเนี่ยอันนี้เป็นรอบที่เจ็ดนะคะจะสั้นกว่าเพื่อนนิดนึงเพราะมันลงทีหลังเพื่อนนะคะ อ่านะคะ จะประมาณนี้นะคะ รอบของเรารอบที่เจ็ดเนี่ยห้าหกเดือนเนี่ยของเรา สวย กว่าที่อื่นเป็นปีอะนะคะเนี่ย นะคะ ความชื้นนะคะ ความชื้นกำลังพอดี นะคะ เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาดู นะคะเนี่ยใครอยากเห็นโรงเรือน ตามนี้นะคะ เราเลี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะ เราเลี้ยงมาหลายปีแล้ว ปุ๋ยพร้อมยาพร้อม นะคะการดูแลเราพร้อมอันนี้คือที่เห็นแหว่งๆวันนี้คือบางคนแบบไม่รอแล้วต้องการปลูกเลย จะเอาตอนนี้เลยก็ได้นะคะตามรอบของท่านนะคะไม่สามารถเอาต้นใหญ่ให้ท่านได้นะคะรอบใครรอบมันนะคะ รอบใครรอบมันยกเว้นว่ามีคนเสียสละนะคะตอนนี้ก็คือต้นไม่พอนะคะไม่สามารถจำหน่ายได้ ถ้าต้นพอเหลือ บางคนเสียสละมาเราก็จำเป็นต้องเอาไว้ support ลูกค้าคนที่ อ่า อ่าต้นอาจจะบางรอบเสียหายไปแล้วก็ต้องเอาไว้ทดแทนกันนะคะ หมื่นก็เหลือน้อยแล้วนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยเหลือน้อยแล้วต้นที่ลงปีเดียวแล้วได้ผลผลิตเนี่ย นะ อันนี้ต้องรอบที่เจ็ดรอบที่เจ็ดรอบสอง รอบที่เจ็ดรอบสอง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เป็นไรที่เดินชนรถ
นี่ใครวะ สวัสดีค่ะ คุณนันทวุฒินะคะ คุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว รอบปลูกเมษาประมาณไหน รอบปลูกเมษาประมาณไหน คือยังไงคะ รอบปลูกเมษา ปลูกเมษาไม่เคยปลูกนะคะ ตั้งคำถามใหม่ ตั้งคำถามตอบไม่ได้ <laughs> ดู กรรมกรใหม่เรา สวยซะ <laughs> นับนับให้เรียบร้อยก่อน ถ่ายออกนะ โอเคนะคะ ทนุถนอม พันพันให้สูงหน่อยปอน อย่าพันต่ำแบบนี้ ปลายมันแยก ปากขอบต้องพัน พันบนพันล่างใช่ มันแยกเห็นไหมเวลายกขึ้นมาปุ๊บ ปากมันบิด พันต่ำอย่างนั้นนะไม่ได้ ปากข้างบนน่ะ เกือบถึงขอบมันน่ะ พันให้หมดเลย ไม่งั้นเวลายกปุ๊บมันเบี้ยว ข้างบนพันบนพันล่าง อ่า นิดหกหกถุง กับอีกหนึ่งต้น เรียงเรียงให้มันเป็นหก ให้มองมองไกลๆก็รู้ว่ากี่ต้น อย่าอย่าวางละเกะละกะ จัดวางให้เป็นแถวเวลาขึ้นต้นนะ นิดมันจะนับง่าย คือสั่งลูกน้องมาก็คือให้เขาวาง อ่าวางตรงนี้ วางตรงนี้
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยอย่าวางอย่างเงี้ยนับไม่ได้ นู่นเอาไปเรียงตรงนู้นหนึ่งสอง ไม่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 นิด
เอา
ยกตรงนี้ยกตัวนี้
นี้มาตรงนี้ไหมคะ
ยกตัวนี้ นี่ทำงานลำบากถ้าทำอย่างนั้นอ่ะอ่ะยกตัวนั้นค่ะ เอาไปวางนู่นเลยค่ะ ไปวางคู่กับต้นนู้นยกเลยค่ะ ยก ยกไหวไหม ยกไม่ไหวหรือพี่ยกเอง วาง
ได้ค่ะ
วางเออหนึ่งสองสามวางให้มันชิดกันก็ได้ มันจะได้พยุงกัน
งั้น
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ให้มองปุ๊บให้เห็น ถ้ามันห่างกันไปมันเกะกะอย่างเงี้ยดูไม่ได้เลย นะคะ ให้มันเรียงเป็นแถวเลย อย่างนั้นต้นพังหมดมานี่มามาถือนี่ยกให้ดู
<coughs>
มานี่มามา นี่ให้มันเอาไปเอาใบมาพันใหม่
ค่ะ
พันอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
ต้องพันขอบปากเอาถือ
ค่ะ
ถือ เวลายกต้น นะคะ
โอเคค่ะ
เนี่ยเนี่ยมันมันมันต้องมันต้องพันขึ้นสูงกว่านี้
ค่ะ
เนี่ยนี่เนี่ยนี่พันมามันง่ายมากเลย เนี่ย มันไม่ได้อย่างเงี้ย
อือฮึ
เวลาย้ายต้นปุ๊บเราจะ
อ๋อ ค่ะ
ชิดกัน
ค่ะ
เวลาเข้าไปเข้าข้างหน้าไม่ได้เข้าข้าง
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้มันอยู่เป็นกลุ่ม
ค่ะ
เหลือหนึ่งหกคูณสี่อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวหนู อันนี้ไปมหาสารคามไหม
หกกับหนึ่ง อันนี้ครบแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
รับนายไปนู่นเลยลูก
มาต่อนี่เลย เจ็ด ชิดชิดกัน เจ็ด
ให้ต้นไปดูกัน
แปดตรงนี้ แปด ชิดกันหน่อยให้มันตรงๆตรงที่แปด อย่าให้วางเกะกะ
ค่ะ
ให้นับได้ให้มองปุ๊บแล้วหกอันนี้สิบ เวลาขึ้นปุ๊บนับให้เรียบร้อยเช็คให้เรียบร้อยค่อยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เวลา เวลาเขาตั้งนี้เราจะต้องเดินนับทีละอันเรานับได้ ถ้าจะทำเป็นคู่เราก็ได้เป็นสองสี่หกใช่ไหมถ้ามันเป็นคู่เป็นแถว
ค่ะ ค่ะ
สองแถว ห้าสิบต้น กี่ชุด
นะ
สิบชุดก็สี่สิบ
สี่
ห้าสิบสอง
สี่
บวกสอง
สี่สิบ
ห้าสิบสองบวกสอง
สี่สิบสองชุดบวกอีกหนึ่งต้นค่ะ
สี่สิบ
อะ
เออ บวกอีกสองต้น
สองต้น
เอาให้ชัวร์
สองค่ะ
แม่สอดกลับมาใหม่เพราะต้น
สองต้นค่ะ
มันห้าสิบหรือเท่าไหร่
เดียวตายเลยนะ
ห้า
สี่หรือยี่ห้า
ก็เป็นเป็นสี่สิบสอง
แม่สอดยี่ห้า
เพราะมันสี่ไง
ถุง
ฮะ
เอาห้าสิบหารสี่ก่อนเนี่ย มันจะได้เป็นกี่ชุด
สี่สิบสองกับสองต้น
สี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบ
นับว่ายี่ห้าต้น นับว่ายี่ห้าต้น
สี่หกยี่สิบสี่เอาท่องสูตรคูณใหม่ดิ
สี่เจ็ดยี่แปด สี่แปดสามสอง
อืม
สี่เก้าสามหก สี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสอง
<laughs> พี่เนอะ
สี่สิบสองเป็นสี่
ตอนแรกบอกพี่
สี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบ
สิบแปดสิบสอง สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สี่แปดบวกสอง
ค่ะ
สี่สิบแปดบวกอีกสอง
อืม
อืม
สี่สิบสองเนี่ยได้สี่สิบแปดเหรอ
สี่สิบแปด
สี่สอง
ฮะ
สี่สิบแปดบวก
สิบ สองบวกสองสิบสองบวกสอง
สองบวกสอง อันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตอนแรกว่ายี่ห้าต้นวะยี่ห้า
ใช่
เอายังพี่ก็ไปเลยนะ
สิบต้น
โอ้
<chuckles>
โหทุกคนเลยนิด
Editor เรา ค่ะ
เห็นไหม พนักงานทุกคนต้องมีบูทเวลาออกพื้นที่ได้สวมได้เพราะมันจะ
<chuckles> ค่ะ
สองบวกสอง
ต้องเดินลุยไม่งั้นมันไปไม่ได้ทำงานเจ็บใจ
สี่สิบสองบวกสองค่ะ เป็นห้าสิบ
แปดแล้วเก้าเก้าพี่เรือง ตรงนั้นนะเก้าเอาชิดชิดหน่อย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 หน่อย ด้านนู้น สวยสวย สิบ สิบไม่สองแล้วก็อีกสองต้น
หนึ่งสองสาม สี่ สิบ
มัดให้สูง
สิบถุงเป็นสี่สิบต้น
พี่เรือง เวลามัดนะคะ
สี่สิบต้น
ไอ้ตรงเนี้ยต้องพันระดับนี้ อ่านะคะน่ะต้องทำระดับน่ะมันถึงจะไม่ล้มมันถึงจะเนียนแบบนี้ต้องแบบนี้
สิบสองบวกสอง
นี่เวลามัดอ่านิดถ่ายด้วยต้องมัดแบบที่พี่เหลืองทำอ่าก้มลงไปเห็นไหม
ค่ะ อ๋อ
เวลานั้นต้นมันจะไม่โยกมันจะสี่ต้นเป๊ะ
ค่ะ
ทั้งบนและล่างให้มัดบนแล้วมัดล่าง
อันนี้ถูก อันนี้มัด
เนี่ยมันจะไม่โยกไอ้ที่ว่ามัดต่ำๆปุ๊บพอมัดมันโยก
บนค่ะอันนี้มัดต่ำ ให้มัดบน
เนี่ยบน
ค่ะ
ล่างมันจะไม่โยก
ค่ะ
นะคะมันจะไม่โยกแล้วมันยกได้เป็นสี่สี่สี่อ่าแค่นี้
อันนี้อันนี้คือมัดสูง
มันสูง
ตรง
มันจะไม่
เดี๋ยว
นี้ใช่ไหม
โยกค่ะ
แป๊บนึงให้มันครบก่อน
สี่หกยี่สี่
สิบสองกับ
ได้บอก
ใช่สี่หกยี่สี่
สิบสองกับ
หกกับหนึ่ง
ก็เอาไว้ เอาไว้ข้างหน้าอีกต้นหนึ่ง
ของพี่หกกับหนึ่งหนึ่งต้นให้อุ้มไป
ไม่ได้ ตุ๊กตานั่งตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว นี่เผื่อมีคนโบกข้างทาง
น่ะ
ห่วงเด็กพวงมาลัยอีกโว้ยเนาะ
แม่เมื่อกี้คนมาส่งปุ๋ยบอกว่าไปบอกเขาว่าคนใบ้ที่อยู่เมืองพลนะรู้จักกันเลยเดี๋ยวนะ พี่น้องออกปากเองเลยอ่ะคน
อันนั้นผมรู้จักเส้นทางไฮเวย์
เออ เออ แสดงว่าเป็นขวัญ
ไปไหนเนี่ยที่นั่งสงวนเด็กพวงมาลัย หนึ่งสองสาม
อ๋อแสดงว่าพี่นพเนี่ย
ห้าหก
ชิงตัวออก
เจ็ด
นั่นก่อนเลยอ่ะ
ที่รู้จักเขาเหรอ
เก้า หนึ่งสอง ปากกา เวลานับต้นปากกา
ปากกาเมจิก
ไม่
อยู่ใน
ปากกา
อยู่ในนก
กระเป๋า
เมจิก
เลยนะครับ
ค่ะ พี่
ยังไม่เอามาให้
นับ
นกถือ
ผมเลย
อย่างเดียวนับอย่างเดียวไม่ได้พอนับเสร็จแล้วเขียนด้วยที่หนูให้เด็กทำทุกครั้งเขียนนับเสร็จเขียน
ถือให้น้องให้หน่อยนะคะไลฟ์สดอยู่ค่ะ
นะคะย้ำคิดย้ำทำเพราะว่าราคามันสูงพลาดขึ้นมาปุ๊บ สามสิบ
ตรงนั้นก็เป็นแบบนี้แหละแต่นั้นผมเอามาสามสิบต้องเอาลงห้านะครับเพราะว่าในบินยี่ห้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ยี่ห้าได้ ฮะ ยี่ห้า
ผมเอามาให้ที่นี่ห้าครับ
มาไหมฮะ
ยิบซ้ำยิบซ้ำครับเพื่อลูกค้ามาเอาไงครับ
อ๋อ
แล้วที่นี่เอาเอาตรงนี้เอาไหมครับ ลงเอาในยิบซ้ำไหม
เอาค่ะ
เอา
เอาเอา
เท่าไหร่ครับ
ยิบซ้ำยิบซ้ำหลุมละห้ากิโลยี่สิบห้าต้น หลุมละห้ากิโล
ห้าห้ายี่ห้าพอดีเลยครับ แล้วห้าต้นใช่ไหมเพราะว่าของผมเอา
เอายัง
ก่อนแล้วครับ เอาไปยี่ห้า
เอานับไอ้นี่ไปเอาปากกามาเขียน
สีเมจิก
สีเมจิก กระดาษเครื่องเลข ใส่กระเป๋าเกี๊ยว หนูคนไกล เขียนไว้ หนึ่ง
ไหมตรงนี้ป้าย
เอาไปก่อนไปก่อน ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะเดี๋ยวตาบอดไม่รู้นะ
อันนี้ลงหน้านะคะ
เขียน ไม่ไม่ไม่เขียนเลย เขียนค่ะ เลขหนึ่ง
เขียนอ๋อเขียนตามถุงไปเลยนะคะ
ใช่
มันคือมันหมด
เออ หมายเลขหนึ่ง ตรงไหนเขียนชัดๆคนมองเห็นชัดๆหนึ่งสอง
อะไรมีห้าต้น
อะไรฮะ ใครใส่มาห้าต้นเอาออก ใครให้ใส่ห้าต้นเนี่ย เอาออก
อันนี้มีห้า
เอาออกดิ
เอาออกห้าต้นเนี่ยใครใครใส่
ยกไปยกไปแล้วตัดใหม่
ใครใส่ห้าต้น มึงใส่ทำไม
เจ็ดหนึ่งเนาะ
เสร็จก็ช่างไม่ต้อง
แล้วเอาไปแกะใหม่แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ไม่ยาก ตัดออกนี่เลยนี่
อืม
เอาไกลหน่อย
นับเวลานับต้องนับเป็นชุดเศษคือเศษอย่าเอาไปรวม เข้าใจไหมเวลานับลูกค้าเขานับเขาก็จะนับพลาดแล้วเขาก็จะหาว่าผ่านได้
นี่มาตะเลิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แกะออก
แยกแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่สอด
เอายัง
เอาแล้วนะ <chuckles> เอาตั้งนานแล้วเนี่ย <chuckles>
<laughs> เอาไปด้วย
<chuckles> เมื่อกี้ไม่เอา ห้าต้นไม่เอา
อันนี้โดนด่าไม่เอาใช่ไหม
ครับ
แต่อีกอันนึงเรียบร้อย
นี่ เรียบร้อยแล้วอันนั้น
อันนั้นเรียบร้อย อันนี้ไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่ ๆ
อ่ะนะคะ เวลานับนับเป็นชุดต้องเป็นชุดเศษแยกต่างหากอย่าปนเพราะว่าเวลาลูกค้านับเขาก็จะนับเป็นชุดเหมือนกันเขาก็จะไม่ทราบว่ามัน มันรวมไปใช่ไหมแล้วจะไปเถียงกันปลายทางไม่ได้นับไปให้ชัดเจนเขียนตัวเลขให้ชัดเจนคนขึ้นคนลงจะได้สะดวก
อันนี้แค่ตัดมันเนี่ยน้องบอลมันตัด
นั่นแหละนั่นแหละ
ปาดออกเลย
เออแล้วก็เนี่ยไป
นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจะแรง
เนี่ยเนี่ยปาดทั่วทั่วปาดฝั่งนู้นปาดฝั่งนู้นจะดึงทำไมวะ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ใส่แล้วเนี่ยพันพันปากข้างบนพันข้างบนด้วยพันข้างบนด้วยเนี่ยพันข้างบนด้วย พันข้างบนนี่มันอยู่ได้เอาแยกออกมาให้ชัดเจนว่ามันเหลือต้น
ไปทางนู้นที่คะเขาถ่าย
ถ่าย
เทปมันอยู่ไหน
อืม ก็ ถ่าย
มันเศษ
เทปพันอันเนี้ยเอามาใหม่ พันพัน
พันปากใหม่เราจะได้เขียนอ้าวโอเค
ทำไมมันเศษหนึ่งได้ไงมันต้องเศษสองเลย
ก็นี่ไงมันจะมีปัญหาแบบนี้ไงพอรวมมาปุ๊บถ้าไม่ดูปุ๊บมัน
อืม
จะพลาดไป แล้วทีนี้ก็ลูกค้าก็จะนับอย่าทำอย่างนี้แม่สอนไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
มันต้องเศษสองสิบสี่ สิบสองเขตสอง สิบสองเศษสองนะครับไม่ใช่เศษหนึ่ง
นั่นแหละเดี๋ยวต้องนับอีกทีไง
อืม
ต้องนับอีกที อ่ะพี่ยุทธตั้งหลักนานแล้ว เดี๋ยวอันนี้ต้องขอลาไปอันนี้ไปก่อน
อืมเอาลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยี่ถ่ายอีกทีก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ติดตามนะคะเราจะถ่ายแบบเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่ง